กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นในพื้นที่ 52 จังหวัด ระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ โดยในช่วงวันที่ 22 ถึง 26 พฤษภาคมนี้ หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่าง จะมีกำลังแรงขึ้น และมีแนวโน้มเคลื่อนเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักพื้นที่บริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทย ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่ง 1-2 เมตร สำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง songkhla ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนร้อยละ 70 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล จึงขอเตือนประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว เตรียมพร้อมรับมือกับฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น